กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับเทป Holysai ป้ายยา สัปดาห์นี้ครับ เราจะมีข่าวที่ FiiO เปิดตัวสินค้าตัวใหม่ และไฮไลท์สินค้าตัวเด็ดรุ่นใหม่ที่กำลังเจาะเข้าที่ Holysai ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง DAC amp เพื่อนๆกำลังรอรุ่นไหนอยู่กันบ้าง เตรียมเก็บเงินรอกันได้เลย แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเทปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย และอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ โอเค ครับเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลย เรามาอัปเดตข่าวสารวงการหูฟังกันก่อน ล่าสุดครับทาง FiiO เขาได้เปิดตัวชุดแอมป์หลอดตั้งโต๊ะระดับ high-end ถือว่าเป็นรุ่นแรกของ FiiO กับ FiiO EA13 โดยรายละเอียดของสเปคที่หลุดออกมาคร่าวๆ ก็ไม่ธรรมดาเลย โดยภาค Preamp ครับเขาจะใช้หลอด PCF 80 ของ Sylvania จำนวน 2 หลอด โดยในส่วนของภาคขยายครับก็จะใช้หลอด EL34 ของ JJ Electronic จำนวน 4 หลอด ซึ่งตัวเครื่องครับเขาจะให้กำลังขับข้างละ 28 วัตต์ในรูปแบบ Single End และรองรับการขับลำโพงได้สูงสุดถึง 4 ตัว ตัวเครื่องเป็นแอมป์แบบ integrate ด้านหน้าตัวเครื่องมาพร้อมกับปุ่ม knob ข้างซ้ายและขวา และหน้าจอแสดงผลพร้อมช่องสัญญาณหูฟัง โดยภายในงานครับเขาได้จับคู่ใช้งานร่วมกับ FiiO S15 เครื่องเล่นเพลงสตรีมมิ่งที่มาพร้อมกับ DAC ตัวแรงอย่าง AK4191EQ และ AK4499EX โดยต่อผ่านสาย XLR และออกลำโพงรุ่นใหม่ของ FiiO SP5 เรามาดูตัวอย่างของเสียงที่ทาง FiiO เขาได้เปิดโชว์กันนะครับ
人生路，永夢情路長，路裏風霜，風霜撲面乾。
และหนึ่งข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสฮือฮากับ DAC amp ตั้งโต๊ะระบบ R2R รุ่นใหม่ล่าสุด อย่าง FiiO K13 R2R DAC amp ตั้งโต๊ะรุ่นอัปเกรดจาก FiiO ในตระกูล K Series ซึ่งเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกับรุ่น K11 R2R กันมาบ้าง ที่ออเดอร์เข้ามาทุกครั้งของก็หมดไวทุกครั้ง ซึ่งล่าสุดทาง FiiO ครับเขาได้โชว์เครื่องต้นแบบของ FiiO K13 R2R ที่ดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยงาม จากที่เห็นในภาพนะครับผม ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลและปุ่ม knob คู่กันซ้ายและขวา มาพร้อมช่องหูฟังด้านหน้า ตัวเครื่องยังคงเป็นวัสดุโลหะ แถมด้านบนตัวเครื่องยังมีการเจาะฝาให้เห็นชุดวงจรภายใน เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ซึ่ง K13 ครับ ถูกจัดให้อยู่ในรุ่นตรงกลาง ระหว่าง K11 และ K19 ถือว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดให้ดีขึ้น ซึ่งด้านหลังจะมีการอัปเกรด ไม่ว่าจะเป็นช่อง Output แบบ XLR Balance ช่อง RCA Output ที่ให้กันมา 2 คู่ โดยทางฝั่ง Input ครับเขาก็จะรองรับในช่องของ Optical In Coaxial In และ USB In รวมถึงการเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธได้อีกด้วย มาต่อกันที่สินค้าไฮไลท์ตัวเด็ดที่กำลังเตรียมเข้ามาที่ร้าน Holysai เร็วๆนี้ โดยงานนี้ครับก็จะมีหูฟัง headphone Driver Planar Magnetic รุ่นแรกจากทาง Fosi Audio ซึ่งตอนนี้สินค้ามาถึงที่ Holysai เรียบร้อยแล้ว นั่นคือ Fosi Audio i5 หูฟัง headphone แบบ Full Size ที่ให้สเปคมาแบบจัดเต็ม ซึ่งเพื่อนๆที่ไปงาน BAV 2025 ที่ผ่านมา ทางเราก็ได้เอาตัว demo ไปให้เพื่อนๆได้ลองฟังกันบ้างแล้ว ซึ่งด้วยส่วนตัวครับผมค่อนข้างชอบในแนวเสียงของตัวรุ่นนี้ เป็นหูฟังที่ให้แนวเสียงที่ออกในโทนสว่างติดอุ่นเล็กน้อย เนื้อเบสก็จะมีความหนักแน่นลงได้ลึก deep bass และ sub bass ขับออกมาได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะย่าน mid bass ที่ให้จังหวะเบสที่มีความกระชับ แน่น ฟังสนุก punching กำลังดีไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไป ในด้านเสียงกลางก็จะมีความโปร่งใสเป็นธรรมชาติ บวกกับจุดเด่นในด้านเสียงแหลมที่ขับรายละเอียดออกมาได้เป็นอย่างดี ปลายแหลมมีความนุ่มนวลหางเสียงลากได้แบบยาวๆ เฉพาะถ้าใครที่ชอบเสียงแหลมที่มีความละเอียดและลากได้ยาวๆ น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงด้านเวทีเสียง ทั้งด้านกว้างและด้านลึกก็ทำได้โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้านกว้างจะให้บรรยากาศของเนื้อเสียงที่มีความสมจริง ด้านลึกก็สามารถแยกมิติ และระยะของเสียงร้องและเสียงดนตรีออกมาได้อย่างดี ด้วยหูฟังที่เป็น Driver Planar ครับ ผมแนะนำว่าเพื่อนๆจำเป็นต้องมีเครื่องเล่นเพลง หรือชุดแอมที่มีกำลังขับสูงๆ อย่าง Fosi Audio GR40 หรือ Fosi Audio K7 และหากเพื่อนๆสนใจครับ แวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ แล้วมาต่อกันในส่วนของชุดหูฟัง In-Ear Monitor กันบ้าง เดี๋ยวสินค้ารุ่นใหม่ในสัปดาห์นี้ครับ ก็จะมีชุดหูฟังจากทาง EaracousticAudio 2 รุ่นในซีรีส์ VSA ที่จะเป็นรุ่นที่เน้นในส่วนของรายละเอียดของเนื้อเสียงกลางและเสียงแหลม และเสียงร้องที่โดดเด่นตามสไตล์การปรับจูนแนวเสียงแบบมืออาชีพจากทาง TFZ เจ้าเก่าที่rebrand ตัวเองมาเป็น EaracousticAudio จนได้เป็นหูฟังแนว Luxury ที่มีความเรียบหรูในการออกแบบ และให้รายละเอียดของคุณภาพเสียงที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เดี๋ยวจะมี 2 รุ่นให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันนะครับ กับ VSA Max และ VSA V1 ซึ่งทั้ง 2 ตัวครับเขาจะเป็นหูฟัง Driver Dynamic เดี่ยว ที่ใช้ไดอะแฟรมเคลือบแบบไทเทเนียมทั้ง 2 รุ่น แต่เชื่อไหมครับว่า 2 รุ่นนี้มีการจูนเสียงที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ง่ายๆ VSA V1 จะเหมาะกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเสียงร้อง และเสียงกลางที่โดดเด่น แต่หากเพื่อนๆต้องการหูฟังที่มีเนื้อเบสที่อัดแน่นกระชับ บวกกับรายละเอียดเสียงร้องและเสียงกลางที่มีความละเอียด ชัดเจน VSA Max จะตอบโจทย์เพื่อนๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจครับ แวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของชุดหูฟัง Kefine ตอนนี้ครับ Kefine Clean เวอร์ชัน USB ได้เข้ามาที่ร้านแล้ว สาวกเกมเมอร์หรือเพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดหูฟังที่หัวสัญญาณแบบ USB Type C สำหรับเสียบกับสมาร์ทโฟน ที่จะตอบโจทย์ทั้งการฟังเพลงและเล่นเกมได้อย่างลงตัว ซึ่งแนวเสียงของหูฟัง Kefine Clean จะเป็นแนวกลางๆ ที่ให้เนื้อเบสที่มีความนุ่ม กระชับ เป็นเนื้อเบสที่มีจังหวะกำลังดี รวมไปถึงย่านเสียงกลางที่ให้เสียงร้องและเสียงดนตรีที่เป็นธรรมชาติ บวกกับเสียงแหลมที่สามารถดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างดี ซึ่งรวมไปถึงการเล่นเกม ที่จะให้เสียงฝีเท้าที่มีความชัดเจน บวกกับบรรยากาศของเสียงปืนและเสียงระเบิด ที่เราสามารถสัมผัสได้ถึงทิศทางและตำแหน่ง ได้อย่างชัดเจน ในงบราคาเพียงหลักพันกลางๆเท่านั้น โดยในส่วนของสินค้า DAC แอมป์ตั้งโต๊ะในสัปดาห์นี้ที่กำลังเข้ามาที่ Holysai เป็นชุด DAC แอมป์ตั้งโต๊ะจากทาง Fosi Audio ที่หลังจากข่าวหลุดออกมา ก็ได้เป็นกระแสฮือฮาอยู่ช่วงหนึ่งกับ Fosi Audio GR70 ชุด preamp ตั้งโต๊ะหลอดสุญญากาศแบบ 2 stage ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ครับเขาจะเป็นเพียงแอมป์ตั้งโต๊ะที่จะใช้หลอดแอมป์ใน 2 รูปแบบ ได้แก่หลอดแอมป์ในรหัส 5654 จำนวน 2 ตัวสำหรับขยายแรงดัน และหลอดแอมป์ในรหัส 6AC7 จำนวน 2 ตัวที่จะใช้สำหรับภาคขยาย ซึ่งตัวเครื่องครับสามารถจับคู่กับชุด DAC ในรุ่นต่างๆ ได้อย่างสะดวก ด้วยการเชื่อมต่อผ่านช่องสัญญาณ Line In และ Line Out ในรูปแบบ RCA ซึ่งด้านหน้าตัวเครื่องครับก็จะมาพร้อมกับช่องสัญญาณหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรและช่องหูฟังแบบ 6.35 มิลลิเมตรแถมด้านหน้าตัวเครื่องจะมาพร้อมกับสวิตช์ปรับโหมด Impedance ที่จะมีให้เราเลือกใช้งานได้ 2 ระดับคือ Low และ High โดยจะมาพร้อมกับปุ่ม knob ที่เราสามารถปรับจูนโทนของเสียงแหลมและเสียงเบสได้ตามต้องการ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์เพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดแอมป์ขยายเสียง ในรูปแบบหลอดสุญญากาศ ซึ่งเพื่อนๆสามารถปรับจูนโทน ทั้งในส่วนของเสียงแหลมและเสียงเบสในรูปแบบที่เพื่อนๆชอบได้อีก ตอนนี้ครับทาง Holysai ได้เปิด pre-order แล้ว หากเพื่อนๆสนใจแวะมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ และหนึ่งสินค้าที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย กับชุด DAC แอมป์หางหนู รุ่นล่าสุดจากทาง FiiO อย่าง FiiO Jade Audio Tiny B ที่เขาลือกันว่าเป็นชุดหางหนูที่รองรับ DSD 256 ซึ่งล่าสุดตอนนี้ครับทาง Holysai ได้เปิด Pre-order แล้ว โดยในส่วนของสเปคของตัวหางหนู จะเป็นชุดหางหนูที่มาพร้อมกับชิป DSP ที่รองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในรูปแบบ PCM 384 กิโลเฮิรตซ์ 32 บิต แถมยังรองรับการถอดรหัส DSD ได้สูงสุดถึง 256 แถมยังรองรับการปรับแต่ง PEQ ผ่านแอปพลิเคชัน FiiO Control ได้อีกด้วย โดยตัวหางหนูครับเขาจะมาพร้อมกับช่องหูฟังในรูปแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรด้วยการเชื่อมต่อในรูปแบบ USB Type C เข้ากับอุปกรณ์ โดยตัวสายครับเขาจะรองรับทั้ง USB Class ในรูปแบบ UAC 1 สำหรับเครื่องเล่นเกมคอนโซล และ UAC 2 สำหรับเครื่องเล่นเพลงและสมาร์ทโฟน ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆจะได้พบกับรีวิวเร็วๆนี้อย่างแน่นอน หากเพื่อนๆสนใจแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ก่อนได้เลยนะครับเรามาทิ้งท้ายกันในส่วนของอุปกรณ์เสริม อย่างสายอัปเกรดรุ่นใหม่จากทาง FiiO ครับ โดยจะมีให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกกับ FiiO LSTC 2 สายอัปเกรดราคาเบาๆ ที่มาพร้อมขั้วสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.78 มิลลิเมตรโดยจะเป็นเนื้อสายทองแดงชุบเงินแบบ OFC ที่หุ้มด้วยวัสดุ TPU เกรดคุณภาพ ตัวสายเป็นแบบถัก 4 น้ำหนักเบา เป็นตัวสายที่มาพร้อมหัวสัญญาณแบบ USB-C ที่ด้านในครับเขาจะประกอบด้วยชิป DSP ทำให้เราสามารถปรับแต่ง PEQ ผ่านแอปพลิเคชัน FiiO Control ได้ในตัว เป็นสายอัปเกรดที่ตอบโจทย์กับเพื่อนๆที่ใช้งานสมาร์ทโฟน ผ่านช่อง USB ได้อย่างลงตัว ในราคาค่าตัวเพียงหลักร้อยเท่านั้น และจะช่วยอัปเกรดคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นกว่าสายสัญญาณแบบสต็อกทั่วไป รวมไปถึงสายอัปเกรดตัวท็อปอีกหนึ่งรุ่นกับ FiiO LC RE Pro 2025 ต้องเรียกว่าเป็นสายอัปเกรดตัวท็อปแห่งปี ที่งานนี้ครับทาง FiiO เขาได้จัดเต็มทั้งสเปคและคุณภาพของเนื้อสาย โดยตัวสายครับเขาจะเป็นขั้วสัญญาณแบบ MMCX ถัก 8 ที่เขาจะใช้เนื้อทองแดงชุบเงิน ผสมทองคำแถมตัวสายยังเคลือบด้วย list เพื่อป้องกันคราบออกไซด์ที่จะเกิดกับตัวสายเมื่อใช้ไปนานๆ โดยตัวสายจะหุ้มด้วยวัสดุ TPU เกรดคุณภาพ แถมหัวสัญญาณยังสามารถถอดเปลี่ยนได้ 3 รูปแบบ ได้แก่หัวสัญญาณแบบ 3.5 มิลลิเมตรมาตรฐาน หัวสัญญาณแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรและหัวสัญญาณแบบ USB-C ที่ภายในเขาจะประกอบด้วยชิป DSP ภายในตัวทำให้เพื่อนๆครับสามารถปรับ PEQ ผ่านแอปพลิเคชัน FiiO Control ได้อีกด้วย ถือว่าเป็นสายอัปเกรดตัวท็อปอีกหนึ่งรุ่น ที่ตอบโจทย์เพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดสายสัญญาณ ที่เป็นที่สุด และอัปเกรดคุณภาพเสียงของตัวชุดหูฟังที่เพื่อนๆใช้งานอยู่ได้อย่างลงตัว ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจสายอัปเกรดในรุ่นไหนแวะมาสอบถามกับทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทป Holysai ป้ายยาในครั้งนี้ มีสินค้ารุ่นไหนที่โดนใจเพื่อนๆบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย เจอกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ